ชาวเน็ตเชียร์น้องแนนย้ายวงเถอะ อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น อยู่ไปก็ไม่มีงาน และอีกอย่าง ถ้าน้องพร้อมจะออกมาอยู่โตเกียวมิวสิก บอสบิ๊กก็พร้อมจะพิจารณา เพราะน้องเป็นคนน่ารัก โดย เอฟ ซี บอกว่า ออกมาอยู่สังคมดีๆนะคะแนน เอฟ ซี ยินดีต้อนรับค่ะ ส่วนสังคมความคิดลบๆ อยู่ไปก็ไม่เจริญ มีแต่ตกต่ำลง งานก็หายเงินก็ไม่มี ดูเอาแล้วกัน ออกมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รับรองเป็นเศรษฐีมีเงินใช้กันทุกคนค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะ ที่บอสบิ๊กได้ออกมาทำคลิป กล่าวชื่นชม น้องแนน ที่น้องเนี่ย ไม่ว่าบอสบิ๊กจะอยู่ที่ไหน น้องก็ยังให้ความเคารพบอสบิ๊กเสมอ โดยน้องก็ยังมาตามเม้นโพสต์ของบอสบิ๊กทุกโพสต์ ไม่ว่าบอสบิ๊กจะโพสต์อะไร น้องก็เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาแสดงความคิดเห็น และเมื่อไหร่ที่เจอบอสบิ๊ก น้องจะแสดงกิริยามารยาทดีมาก บอสบิ๊กบอกว่าชื่นชมในความสามารถของน้องแนน ชื่นชมในตัวน้องแนน ถ้าวันใดวันหนึ่ง น้องหมดสัญญากับอีกวง ถ้าน้องจะมาอยู่กับบอสบิ๊ก บอสบิ๊กก็จะรับน้องไว้พิจารณา และหลายคนชาวเน็ตก็บอกว่าเห็นด้วย เพราะอยู่วงเก่า อยู่ไปงานก็ไม่ค่อยมี คนในก็มีแต่พวกอคติความคิดลบๆ สู้ออกมาอยู่กับบอสบิ๊กก็คงจะดีกว่า แต่อีกอย่างหลายคนก็บอกว่า น้องคงติดสัญญา ถ้ามีมูลสัมพันธ์กันกับบอสบิ๊กคงจะมีเหตุและมีทางมาจนได้ค่ะ แต่ก็ล่าสุดนะ ฉันเห็นทัวร์ลงน้องแนนแล้ว ที่บอสบิ๊กเนี่ยพูดถึงน้องแนนและกล่าวชื่นชมน้องแนน รถทัวร์ก็ไปลงน้องแนนว่าเป็นเด็กเนรคุณ แบบนั้นแบบนี้ จะทิ้งวง พอเห็นบอสหญิงไม่ค่อยมีงาน ก็จะทิ้งวงเป็นคนเนรคุณ ซึ่งน้องแนนเนี่ยน้องก็ยังไม่ได้เอ่ยปากเลยนะคะ ว่าจะมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และการที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยพูดไลฟ์สด และก็ชื่นชมน้องแนน มันก็เป็นเรื่องปกติ คนดีเขาก็ต้องชื่นชมอยู่แล้ว ส่วนตัวศิลปินเนี่ยเขาจะอยู่กับใครหรือไม่อยู่กับใคร มันก็ไม่มีใครไปบังคับเขาได้หรอกค่ะ มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขา ที่ไหนมันดีน้องก็ไปอยู่ที่นั่น แต่ เอฟ ซี ประสาทแดกเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทำไมต้องมาทัวร์ลงน้อง และบอกว่าน้องจะเนรคุณ ไม่มีใครเนรคุณใคร ถ้าอยู่ไปแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่มีงานไม่มีเงิน ครอบครัวต้องกินต้องใช้ค่ะ ไม่ใช่นั่งจมปักอยู่กับที่เดิม ถ้ามันไม่มีจะกิน แล้วจะทำอะไรล่ะคะ บอสไลฟ์สดวันนี้ ก็คือบอสชมน้องแนนว่า น้องเคยเคารพและให้เกียรติบอสบิ๊กมากเสมอ มาถึงแม่บอสบิ๊กออกมาจากจุดนั้นแล้ว แต่น้องแนนยังเม้นเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กตลอด นี่คือความจริงใจของน้องแนน แนนติดสัญญาอีกหนึ่งปี แต่แนนเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง มีวุฒิภาวะ เขาไม่กลัวว่าใครจะว่าเขา ถ้าจะพูดถึงบอสบิ๊กในทางที่ดี เด็กคนนี้เขามีทางไป เขาจะไม่สับสนคำคนแน่นอน และเราก็ชมน้องแนนมาตลอด น้องเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย น้องเป็นคนกลาง แต่น้องวางตัวได้ดีนะ ไม่เหมือนอีกคนเนี่ยที่ออกมาพร้อมบอสบิ๊ก แล้วก็จากบอสบิ๊กไป ไม่เห็นจะทัวร์ลงแบบนี้เลย สาวบั้งไฟแตกเนี่ย น้องแนนออกมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ดีแล้ว เผื่อชีวิตน้องจะได้ดีขึ้น เพราะหลายๆคนก็ยินดีต้อนรับ คนคนนี้เป็นคนน่ารัก น้องมีมารยาทไม่เลือกฝั่ง น้องเคารพบอสบิ๊กและบอสแพรว น้องไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของใคร เราว่าคนแบบนี้สมควรได้รับสิ่งที่ดีและได้รับโอกาสนะ เราเห็นใจน้องที่เขาโพสต์แบบนั้น เพราะเท่าที่ติดตามเรื่องงาน น้องก็เต็มที่ โชว์ทุกครั้งน้องทำการบ้านมาดี เรื่องส่วนตัวของหัวหน้าวงก็แยกต่างหาก เหมือนพาทัวร์ไปลงน้อง ทั้งที่น้องก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เป็นกำลังใจให้น้องแนนก็แล้วกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยติ่งประสาทแดกทั้งนั้น ต้อนรับเสมอเลยบอกตรงๆว่าชอบน้องแนนมาก ที่ยังซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดูกลุ่มปิด ก็เพราะน้องแนนนี่แหละ น้องแนนเป็นคนน่ารัก น้องเขาน่ารัก และเหมาะสมที่จะมาอยู่กับบอสบิ๊กนะ หลายคนก็รอต้อนรับ เพราะชอบน้องเขา น้องเขาเสียงดี น่ารัก น้องเขาติดสัญญาหรือเปล่า รอให้น้องหมดสัญญา ถ้าน้องมาอยู่โตเกียว รับรอง แสงน้องเจิดจรัสแน่นอน น้องน่าจะยังคาสัญญาอยู่ ดูใจ น้องก็คงมาอยากอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละ อยู่แล้วมันมีงานมีเงิน ไม่ต้องอดมื้อกินมื้อ นอกจากนานๆมีงาน แสงก็ส่องแต่บั้งไฟ เค้นอยู่ได้ คนเก่ง พร้อมใช้ ไม่ค่อยดัน น้องแนนน่ารัก เสียงก็เพราะเต้นก็เก่ง คนนี้เห็นผลงานอยู่ แต่พอกำนันแยกออกมา ก็ไม่ได้เข้าไปดูอีกเลย ยังไงตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับน้องแนนนะคะ ถ้าน้องแนนจะมาอยู่โตเกียวมิวสิก เพราะน้องเป็นคนมีความสามารถ สมควรได้รับการชื่นชม และการแสดงมีความสามารถแบบนี้มาเถอะค่ะ เอฟ ซี โตเกียวพร้อมอ้าแขนรับ อยากให้คนดีๆแบบนี้เข้ามาอยู่กับบอสบิ๊ก น้องทั้งสวยทั้งหุ่นดีเสียงดี แต่ดันไป ไปอยู่กับสาวเสียงไหล ดังแค่เพลงเดียว ประหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยดังมาสิบปี ออกเพลงใหม่ก็ไม่มีเพลงไหนดังเลย เห็นด้วยอย่างยิ่งนะ แค่อวยบอสบิ๊กก็หาว่าเป็นนกสองหัว คิดได้ยังไง ก็คนเขาเคยอยู่ด้วยกัน และก็ไม่ได้ทะเลาะกัน แยกแยะบ้างก็ดีนะ สมองหรือว่าอะไรคิด สมองมีแต่ขี้เลื่อยใช่ไหม ไม่คิดอะไรดีๆเลย สงสารแน้งแนน เจอพวกประสาทแดก น้องเนี่ยเอาเวทีอยู่ มาแพ็คคู่เจนนี่เวทีลุกเป็นไฟแน่นอน แล้ว เอฟ ซี ที่ว่าน้องเป็นนกสองหัวเนี่ย สงสัยมันประสาทแดก หาทางลงกันไม่ได้ คนเขาชื่นชมซึ่งกันและกัน มันก็จุดพลุไล่ให้เลือกฟังอีก มันหาแต่เรื่องให้คนด่าเนาะคนแบบนี้ เพียงแค่น้องติดสัญญาที่ทำไว้ก่อนหน้านั้นแหละ ถ้าน้องไม่ติดสัญญา น้องก็คงมาแล้ว และน้องเนี่ยก็คงไม่กล้าฉีกสัญญา เหมือนกับสาวบั้งไฟแตก เพราะถ้าฉีกสัญญาเนี่ยค่ายนั้นเนี่ย เอาเงินบาทแน่นอน เกลียดคนเดียวนั่นแหละ คนอื่นเนี่ยไม่มีกระทำหน้าที่ตัวเองไป ถ้ามาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงๆ ทุกคนก็ต้องเชียร์น้องอยู่แล้ว เพราะทุกคนก็สังเกตพฤติกรรมของน้องมาตลอด แต่ติ่งพวกประสาทแดกยิ่งบอกว่าน้องเขา ก็ยิ่งว่าเขายุ เขาก็อยู่ของเขาดีๆ และจะมาดึงตัวไปไม่สงสารพอพอหรอ โอ๊ย ใครจะดึงตัวมา แล้วใครจะอยากดึง ไม่มีใครดึงใครมาทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้าน้องเขาอยากจะมาเขาก็มาเอง เขาก็ติดสัญญาอยู่ น้องเขาก็ยังไม่พูดเลย ว่าจะมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ให้น้องเขาเป็นคนเลือกค่ะ อย่าไปเลือกแทนเขา ยอมใจจริงๆกับคนที่ด่าน้อง ว่าน้องน่ะเป็นเด็ก เขาไม่ได้เกลียดใคร เขาเคยเคารพ เขาก็เคารพ แล้วอีกอย่างผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขา จะให้เขาเกลียดทำไม มันไม่คุ้ม คนจะมองค่ายโตเกียวไม่ดี ก็คือไม่คุ้มยังไงล่ะคะ ถ้าน้องหมดสัญญา น้องมา ก็มาได้ มันเป็นสิทธิ์ของน้อง ถ้าอยู่ต่อวงเดิมแล้วมันไม่มีงาน จะอยู่ไปทำไม ให้ตัวเองไม่มีอนาคตล่ะคะ ติ่งประสาทแตกจะด่า ก็คิดให้ดีค่ะ จะมาด่าว่าเขาเป็นนกสองหัว หันไปดูตัวเองก่อนค่ะ สาวบั้งไฟแตกมีกี่หัวคะ